สโมสรฟุตบอลเชลซีมีสิทธิ์ลุ้นคว้าตัวเจดอนซานโช วันเดอร์คิดวัย สิบเก้า ปีชาวอังกฤษจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปร่วมทัพในตลาดซื้อขายนักเตะรอบที่จะถึงนี้ โดยปาดหน้าคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เจดอนซานโชคือแข้งเนื้อหอมในตลาดนักเตะหลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับทัพเสือเหลืองในศึกบุนเดสลีกากับสถิติ สิบเจ็ด ประตูกับอีก สิบเก้า แอสซิสต์จากการลงสนาม สามสิบห้า นัดรวมทุกรายการ ทั้งนี้สิงห์บลูและปีศาจแดงตกเป็นข่าวกับซานโชอย่างต่อเนื่องและมีความเป็นไปได้สูงว่าทั้งสองทีมจะทุ่มเงินมูลค่ามหาศาลในตลาดนักเตะรอบหน้าเพื่อคว้าเจ้าหนูวัย สิบเก้า ปีรายนี้ไปร่วมทัพ นอกจากนี้พวกเขายังมีชื่อโยงกับจูดเบลลิงแฮมดาวเตะวัยกระเตาะของเบอร์มิงแฮมซิตี้ทีมดังจากศึกแชมเปี้ยนชิพด้วยเช่นกัน แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นต่อในดีลดังกล่าวแต่การรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นระบุว่าพวกเขาได้เตรียมแผนสำรองหากชวดคว้าตัวซานโชไว้เรียบร้อยโดยมีเมมฟิสเดปายกับวินฟรีดซาฮาเป็นสองแข้งในลิสต์ นอกจากนี้ท่าทีของซานโชในช่วงไม่กี่วันก่อนหน้าซึ่งต้องการลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลถัดไปก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญโดยเชลซีรั้งอันดับสี่อยู่บนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ขณะที่ปีศาจแดงอยู่ในอันดับห้าตามหลังเชลซีสามแต้ม เมสันเมาส์ดาวเตะสโมสรฟุตบอลเชลซีทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกโรงชื่นชมฮาคีมซีเยกที่กำลังจะกลายเป็นเพื่อนร่วมทีมในฤดูกาลใหม่ว่าเป็นแข้งระดับเวิลด์คลาสหลังจากที่เคยปะทะแข้งมาแล้วสมัยที่เจ้าตัวค้าแข้งอยู่ในฮอลแลนด์ ซีเยกกำลังจะย้ายออกจากอาแจ็คมาร่วมทัพสิงห์บลูในฤดูกาลหน้าหลังบรรลุข้อตกลงร่วมกับสโมสรดังแห่งลีกสูงสุดแดนผู้ดีเป็นที่เรียบร้อย สองปีก่อนผมเคยเล่นในฮอลแลนด์ภายใต้สัญญายืมตัวแล้วก็รับรู้ถึงกิตติศัพท์ของเขามาแล้วเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียว เมสันเมาส์เล่าถึงเมื่อครั้งที่ตัวเองไปเล่นให้กับวินเทสนาเนมเมื่อซีซั่น สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นนักเตะระดับเวิลด์คลาสที่กำลังจะย้ายมาเล่นให้กับเชลซีผมตื่นเต้นที่จะได้ร่วมงานกับเขาจนแทบทนไม่ไหวแล้ว ทางนี้ซีเยกเป็นหนึ่งในคีย์แมนของอาแจ็คชุดที่กลุยทางไปถึงรอบรองชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ตำนานจอมหนึบผีแดงชี้ ดีนเฮนเดอร์สันยังไม่แกร่งพอที่จะขึ้นไปยึดมือหนึ่งแทน เด เค อาร์ แม้ซีซั่นนี้จะโชว์ฟอร์มสุดหนึบก็ตาม ปีเตอร์ชไมเคิล อดีตนายทวารจอมหนึบของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาแสดงทัศนะหลังมีการมองว่าดีนเฮนเดอร์สันผู้รักษาประตูดาวรุ่ง ซึ่งปีศาจแดงปล่อยให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดยืมตัวไปใช้งาน และโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในซีซั่นนี้ น่าจะมีโอกาสกลับมาเบียดแย่งมือหนึ่งจากดาวิด ดี เค อาร์ นายทวารทีมชาติสเปน ซึ่งเริ่มมีข้อผิดพลาดให้เห็นอยู่เรื่อยๆ ทั้งนี้ชไมเคิลยอมรับว่าเฮนเดอร์สันเป็นจอมหนึบดาวรุ่งฝีมือดี ซึ่งมีโอกาสพัฒนาฝีมือได้อีก แต่ถ้าเทียบกับภาพโดยรวมแล้ว ดาวิด เด เค อาร์ ยังเหนือกว่าหลายขุม ผมไม่มีข้อสงสัยในศักยภาพของเฮนเดอร์สัน แต่เขาเพิ่งจะลงเล่นให้กับสโมสร ซึ่งเล่นได้ดีอย่างเหลือเชื่อในพรีเมียร์ลีกแค่ฤดูกาลเดียวเท่านั้น เฮนเดอร์สันจำเป็นจะต้องโชว์ฝีมืออย่างซีซั่นนี้ให้ได้ในฤดูกาลต่อๆไปอีก เพื่อให้ทุกคนเชื่อมั่นว่าเขาคือคนที่เหมาะสม เพราะมันมีความแตกต่างอย่างมากกับการเป็นมือหนึ่งที่สนามของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและการเป็นมือหนึ่ง ที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ด รวมไปถึงแม้กระทั่งการเป็นผู้เล่นของสองสโมสรนี้ด้วย ยกตัวอย่างถ้าเฮนเดอร์สันทำพลาด ซึ่งผมจำได้ครั้งหนึ่งในเกมที่เจอกับลิเวอร์พูล มันก็คงแค่คิดว่าโอ้ เขาทำพลาดนะ แต่เขายังเด็กและยังมีพรสวรรค์ นั่นเป็นเพราะเขาเล่นให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด แต่ถ้าเขามาทำพลาดกับแมนยูไนเต็ดที่โอลด์แทฟฟอร์ด มันจะกลายเป็นประเด็นใหญ่ตลอดทั้งสัปดาห์นั้นเลยทีเดียว จนกว่าจะถึงสัปดาห์ต่อไป ดังนั้นคำถามที่ว่าควรเป็น เด เค อาร์ หรือเฮนเดอร์สัน มันมีคำตอบอยู่ในนั้นแล้ว ชไมเคิลวัย ห้าสิบหก ปีกล่าวทิ้งท้าย